พามาเบิ่งอันสวนไม้ผสมผสานครับ ปลูกไว้กินเห็ด หลังจากที่ให้น้ำไปช่วงหนึ่ง ให้มาอย่างต่อเนื่องประมาณจักเดือน 2 เดือนแล้วล่ะ ตั้งแต่อันฝนเริ่มเบิด ก็เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ ไม้ยืนต้นหลายๆ อย่าง นี่พะยอม พะยอมก็เริ่มแตกยอดแล้ว ไม้ยาง ไม้ยางแฮ่งแตกยอดดีนะครับ นี่ ไม้ยางก็แฮ่งแตกยอดดี ไม้ยางก็เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ ไม้ยางเริ่มแตกยอดแล้ว ไผ่ก็แตกจังแหนง ไปแกงได้เด้นี่จังซี่ นี่ อย่างน้อยก็สิมีหน่อดอกว่าผมว่านะ น่าสิออกหน่ออยู่ดอกนะ แต่ว่าพี้มาเบิ่งใบ ยอดยางงามๆ พี้ท่วมหัวแล้วนะครับ โอ้ ชื่นใจ เห็นต้นไม้ยางงาม เจ้าของก็ชื่นใจละ นี่หมากสมมอ สมมอก็งาม แตกยอดแล้วครับ นี่ ให้น้ำทั้งวันนะครับ ให้อาทิตย์ละสองเทื่อ อาทิตย์ละสองมื้อ มื้อละประมาณจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนาะ ก็ประหยัดน้ำไว้คือกัน ผมย้านบ่คุ้มแล้งนะครับ ย้านบ่คุ้มแล้งนะ ย้านบ่คุ้มแล้ง ส่วนนี่ได้น้ำ พอได้น้ำปุ๊บก็นี่เลย เร่งน้ำในหน้าแล้งนี่เป็นการกระตุ้นการแตกยอดให้ต้นไม้นะครับ โดยเฉพาะยอดยางเนี่ย โอ้ย จะแม่นแตกดีหลาย จะแม่นแตกดีหลายยอดยาง โอ้ เข้าท่า เข้าท่า นะครับ ต้นน้อยๆ แน่ๆ ก็แทงยอดคือกันนะ ว่าแต่มีน้ำ ว่าแต่บ่ขาดน้ำ น้อยๆ แน่ๆ ก็เริ่มแตกยอดคือกันนะครับ หมากแปมก็เริ่มติดหมากแล้ว นี่มา นี่หมากน้อยบ่นี่ ติดหมากน้อย ตัวผู้ก็โลน นี่ดอกตัวผู้แดงๆ นี่ ไปเฮ็ดชา ชาดอกบักแปม ส่วนเป็นลูกเป็นผลก็ไปแปรรูปอย่างอื่น ไปเฮ็ดแยม กินสด ทำผลสด เป็นเอาไปยำนะครับ นี่ยอดตะเคียนทองเนาะ ตะเคียนทองก็เริ่มแตกยอดคือกันนะ โอ้ ดีอยู่ครับเนาะ มีที่ปลูกต้นไม้ไว้ก็ร่มรื่นดีอยู่ โอ้ ต้นนี้ต้นยางใหญ่กว่าหมู่นี่ก็ นี่คือกันนี่ แตกยอดคือกันนี่ พวกรุ่นแรกๆ ดอกซุมนี่ครับ เริ่มแตกยอดคือกัน เริ่มแตกยอดอยู่นะ พอได้เป็นฮ่ม สิบ่มีเห็ดอยู่บ่ปีหน้านี่ ผมว่าเนาะ น่าสิได้กินเห็ดอยู่ดอก เอา ส่ำนี้แหละพี่น้อง พามาเบิ่งอันไม้งามซื่อๆ ครับ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ